เพลินเหรอเพลินเหรอเพลินจนไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหลเจ้าชายนอนนี่ง่วงหรือยังจ๊ะเจ้าชายจ๋า
จ๋าเจ้าหญิง
จ๋าจะอีก
อะไร
ง่วงหรือยังคะ คนไหนวะพี่คนที่ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองเบอร์สองนะ
อืม ลองเชิญเข้ามาดูดิ
หนูก็ไม่รู้เบอร์ไหนเนี่ย
คนนี้ปะ
ไอ้สองสองปะ
อืม
ลองดู
เชิญแล้วนะ หนูง่วงยังอะ
แต่แล้วเขาไม่เข้า
ง่วงยังอะ
ถ้าหนูง่วงหนูจะมาเล่นกับพี่ปะล่ะ นั่นน่ะ
อย่าฝืนดิ
ไปต่อ นี่มีเพื่อนคุย แล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่น
นั่นแหละหาวแล้ว
หาอะไรพี่หายใจ
ไม่หายใจเหรอ กินเหล้ากินเบียร์ไหมเนี่ย
ไม่
อ๋อ ว่าจะเลี้ยงซะหน่อยโอ้ ฮัลโหลทำไมเงียบอ่ะ
จ๋าจ้ะ
ทำไมเงียบอ่ะ ง่วงเหรอ
เปล่าค่ะ
ดี
อืม
ๆหึ เธอต้อง
ไม่ครับ
เธอต้องเข้าไปถึงปุ๊บเธอต้องชวนคนคุยเลยเขาถึงจะคุยกับเธออะ
อะไรนะ
เธออะเข้าไปถึงปั๊บเธอก็ต้องชวนแบบ คนที่อยู่ทีมเดียวกับเราอ่ะคุยเลย
โอ้โหขนาดชวนคุยแล้วยังไม่ครอบจะเปิดไมค์กันอยู่
อ่ะ อืมหนูก็คุยเก่งนะ เฮ้ยนี่มันเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เจ๊คือนั้นหนูยังไม่ง่วง
ป่ะ งั้นมาต่อที่บ้านพี่ไหมล่ะ
จ้ะ โอ้ยเมียพี่ตบหนูอีกเอ้ยไม่ใช่เมียแฟนแต่แฟนพี่ตบอีก
อืม พี่ก็พูดหยอกไปงั้นแหละ
ไม่ได้แต่ไป
รู้จัก หืม
ส่ง location มา
เยอะเยอะเยอะนะเรา
หืมเล่นไม่ได้หรอน้องเล่นไม่ได้หรอห่วงเนื้อห่วงตัวหรอ
ก็เก็บคำพูดไว้คุยกับคนอื่นบ้างสิเดี๋ยวมาคุยกับพี่หมด
เอา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะร้องไม่เป็น
เมื่อกี้ยังร้องให้พี่ฟังเลย
ร้องไม่เพอ
ไม่เพราะไม่เห็นเป็นไรอยากฟังเฉย
ไม่เอา
ไม่อยากฟังต้นฉบับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อืม
อ้าวจริงๆเนี่ยอ้าว มันยังไงไม่ขอให้ร้องเนี่ยอ้าว
ฮะ ไม่เอาอ่ะ
อะไร